สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาเจอกับกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้กี้มีเทคนิคดีๆมาให้สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งหัดเริ่มทานคลีนนะคะ อาจจะเป็นการทานคลีนเพื่อลดน้ำหนักก็ดี หรือว่าจะเป็นเพื่อสุขภาพก็ดีนะคะ เพื่อนๆมือใหม่อาจจะมีข้อสงสัยว่าควรจะจัดจานยังไงดีในต่อหนึ่งมื้ออาหารนะคะ วันนี้กี้จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาแนะนำให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เพื่อนๆคงจะสังเกตนะคะ ตามบทความต่างๆ หรือว่าเคยฟังที่ไหนมานะคะเขาก็จะมีรูปที่เราเคยเห็นเนาะมันจะเป็นรูปจานหนึ่งใบนะคะ มีแบ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเป็นผัก อีกครึ่งแบ่งครึ่งนะคะ เป็นคาร์โบไฮเดรตกับเป็นโปรตีนเนาะแต่สำหรับเพื่อนๆมือใหม่อาจจะแบบ ทำยังไงดีฉันไม่เข้าใจ ฉันจะใส่ปริมาณแค่ไหนผักยังไงดีอะไรอย่างนี้นะคะ กี้มีตัวช่วยมาให้เพื่อนๆดูเนาะ ทะเลนี่นะคะ จริงๆอ่ะเพื่อนๆสามารถซื้อถาดแบบนี้หรือว่าเป็นกล่องข้าวแบบนี้นะคะ เพื่อมาแบ่งอาหารของเราได้เนาะจะสังเกตเห็นไหมมันจะมีช่องใหญ่นะคะ แล้วก็ช่องเล็กช่องเล็กแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถจัดมื้ออาหารของเรานะคะ โดยเอาที่ช่องใหญ่ที่สุดแล้วก็ใส่เป็นผักไปเนาะแล้วก็ ช่องที่เล็ก ตรงนี้นะคะมันจะมี2อันเนาะก็คือตัวรองลงมาอาจจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแล้วก็เป็นโปรตีนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่สะดวกแบบนี้เนาะที่กี้ใช้บ่อยนะคะ มันจะมีตัวนี้ที่กี้ใช้บ่อย กี้ซื้อตัวจานตัวนี้นะ ซื้อมาจากไดโซนะคะ ทีเนี้ยตัวชุดนี้นะคะเขาก็จะมีช่องที่ใหญ่ที่สุดเนาะแล้วก็มีช่องที่รองลงมาช่องเล็กนะคะ ถ้ามันเป็นกรณีนี้นะคะ เพื่อนๆคิดว่าตัวเองควรเอาผักไว้ในช่องไหนติ๊กตัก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  <laughs> จริงๆอ่ะช่องที่ใหญ่ที่สุดตรงนี้นะคะ ควรเป็นผักเนาะแล้วก็ช่วงที่แบบ ใหญ่รองลงมาตัวนี้ค่ะ ควรเป็นโปรตีนเนาะแล้วก็ตรงนี้ควรเป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะแต่เพื่อนๆมองว่าเอ้ยทำไมคาร์โบไฮเดรตฉันได้กินน้อยจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมเนาะ โดยหลักๆในการจัดมื้ออาหารนะคะ ที่กี้ใช้มาเป็นประจำเนาะก็คือกี้จะให้กินผักที่ในปริมาณที่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่กี้ไปศึกษาไปฟังมาเนาะกี้เคยเข้าใจผิดมาตลอดว่าทำไมเรากินข้าวแต่ละมื้อเรากินอิ่มมากแล้วนะ เรากินอิ่มมากแล้วแต่ทำไมรู้สึกว่ามันไม่อยู่ท้องแป๊บๆนึงเราก็หิวอีกแล้วอ่ะกี้เพิ่งไปสังเกตว่าจริงๆที่เราหิวอะค่ะเพราะว่าในมื้ออาหารนั้นน่ะเราได้รับสารอาหารมันไม่ครบ5หมู่เนาะอย่างเช่นว่า วันนี้เรากินโปรตีนกับคาร์บแต่เราไม่มีผักไม่มีผลไม้เข้าไปเลยนะคะ ร่างกายที่มันโหยขึ้นมาเนาะมันเป็นการโหยสารอาหารที่เราต้องการอย่างเช่นพวกผักพวกผลไม้เพิ่มเข้าไป แต่เราอ่ะด้วยความที่เราไม่รู้ว่าทำไมฉันหิวยังหิวอยู่เลยอ่ะเราก็ไปตบท้ายด้วยอะไรอีก ไปกินขนมแล้วก็ไปกินน้ำหวานกินอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปนะคะ จริงๆแล้วอ่ะร่างกายมันต้องการแค่กินผักเท่านั้นเอง ทีนี้กี้ลองเพิ่มสารอาหารก็คือเพิ่มผักในมื้ออาหารนะคะทำให้มื้อนั้นน่ะเราอยู่ท้องมากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งถ้าสมมุติว่ามีคาร์บเชิงซ้อนด้วยเนาะแล้วก็มีโปรตีนด้วยแล้วก็มีผักด้วย ทีนี้มันจะทำให้ร่างกายเรานะคะ อยู่ในกระบวนการที่มันย่อยอาหารนานกว่าปกติก็คือมันใช้พลังงานในการย่อยนานมากนะคะ ทีนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราอิ่มอยู่ตลอดเวลา แล้วก็สักแป๊บหนึ่งมันก็จะเป็นมื้อใหม่อีกแล้ว แล้วก็กินมื้อใหม่เข้ามาอย่างนี้นะคะทำให้เราไม่โหยหาของหวานเนาะเพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สงสัยว่าเอ๊ะฉันควรทานในปริมาณเท่าไหร่นะคะ ในแต่ละมื้ออาหารเนาะ กี้แนะนำให้เพื่อนๆลองไปคำนวณตัว BMR กับ TDEE ของเราดูก่อนนะคะว่า ในหนึ่งวันเนี่ยเราใช้พลังงานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งมันจะแปรผันตามว่า 1 วันนี้เราได้ออกกำลังกายไหมกิจวัตรประจำวันของเราคือนั่งอยู่กับที่หรือว่าเราเดินบ่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะ เขาจะคำนวณมาให้เนาะว่าต้องการใน 1 วันเนี่ยเราต้องการปริมาณกี่แคลอรี่ต้องการพลังงานทั้งหมดกี่แคลอรี่เนาะแต่ในอาหารที่กี้แนะนำที่กี้ทำให้เพื่อนๆดูส่วนใหญ่นะคะ กี้ไม่ได้ใส่แคลอรี่ลงไปเนาะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเริ่มแบบทานแบบนับแคลนับอะไรอย่างเงี้ยกี้ให้รบกวนยังไงเพื่อนๆลองคิดดูนะคะ เพราะว่ากี้ใส่ในปริมาณให้อยู่เนาะ แต่จริงๆอ่ะกี้แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะมองให้ออกเนาะว่า ในอาหาร100 กรัมนะคะ มันมีปริมาณแคลอรี่ประมาณเท่าไหร่แล้วก็เลือกเอาดีกว่าเนาะถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไปยึดติดว่าฉันจะกิน 300 ฉันจะกิน 400 อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ไอตัวสารอาหารเหมือนที่กี้เคยกล่าวก่อนหน้านี้นะสารอาหารของเรามันจะได้ไม่ครบนะคะ ยังไงกี้ยังแนะนำให้จัดมื้ออาหารให้มันเป็นโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตแล้วก็ผักอยู่นะคะ เดี๋ยวกี้จะแปะตัวอย่างอาหารที่กี้ทานนะคะ ให้ดูว่าสัดส่วนในแต่ละมื้อมันเป็นยังไงเนาะแล้วก็กรณีที่แบบเพื่อนๆไม่ได้มีกล่องข้าวที่แบบแบ่งสัดส่วนแล้วก็มีกระปุกกระปุกอย่างนี้เดี๋ยวกี้จะแนบรูปสิ่งที่กี้เคยทำให้ดูนะคะ เป็นตัวอย่างเนาะสำหรับวันนี้กี้ก็มีเคล็ดลับมาบอกเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้กี้ลาไปก่อนกับบรรยากาศเสียงฝนตกแบบนี้เนาะอากาศดีๆบ้านเพื่อนๆฝนตกกันไหม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ